กันเนาะ
ห้ามมันเนี่ย ทิ้งยังไม่ยากคนเดียว
อ้าว
ห้ามมันเนี่ย จืด ปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับลุงชัย
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้ลุงกับว่าป้าครับ
โอ้มัน ถึงลุงถึงป้านะตัวเดียวกันเนี่ย
อ๋อตัวเดียวกันเลยครับ
เออ
ลุงชัยผมเป็น เอฟ ซี ลุงชัยนะครับ เป็น เอฟ ซี แต๊ๆของลุงชัยเลย ผมนี่ชื่นชอบลุงชัยขนาดครับในการแสดง ผมชอบขนาดผมยังกึดเลยครับว่าถ้าลุงชัยตายเนี่ยผมอาจจะฮอนอาจจะหอมล่องกับ ถ้าบัล่องกับประสาท อันนี้ผมมันมีความในใจนะผมอยากจะฮื้อครับ
โอ้
ลุงชัยจะห้าบก่อนล่ะ
มาฮับ
อ้าวนี่อย่างอะครับ
มาอยากได้
ผมผมตั้งใจจะฮื้อนะ
มาอยากได้
อ้าวเพราะอย่างล่ะครับ
ก็ห้ามมาตายสักเตื้อ
โอ้เอออันก็ดีแล้วครับลุงชัยเดี๋ยวผมจะอู้เรื่องการเรื่องงานกับลุงชัยเนอะ ลุงชัยยังรับงานรีวิวอยู่ก่อนครับ นี่ผมถามเลยอันนี้ผมจ้างแต่เนอะอันนี้ผมจ้างแต่บัดได้มีการละเล่นบัดได้แกล้งผมอยากจะจ้างลุงชัยครับ
แล้วมางานไหนอย่าง
อ๋อพอดีผมชื่อนะครับธวัชชัย นะครับผมเป็นผู้ จัดการ ในการขายของน้ำมันองุ่นครับ
ไม่ยากอย่าง
ผมผมอยู่แผนกการขาย
เออ
ของน้ำมันองุ่นอยู่ที่สันกำแพงครับ ก็ผมอยากจะให้ลุงชัยช่วยรีวิวให้ผมกำ
ง่ายได้
รีวิวน้ำมันเนี่ยครับ
ง่ายอย่างได้
เออเดี๋ยวก่อนลุงชัยต้องฟังรายละเอียดตัว นะครับผมจะให้ลุงชัยเนี่ยในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแค่ให้ลุงชัยรีวิวน้ำมันมาได้ น้ำมันที่เปิ้นใจทอดใจปรุงอาหารเนี่ยครับ
มันยากอย่างไร
บ่ยากครับลุงงานที่ผมจะให้ลุงชัยนี่ก็คือบ่ยากเลยลุงชัยสามารถทำได้เลยครับ
ก็ขี้ก็มัวอู้อยู่ฮะน่ะง่ายอย่างไรอู้มาแล้ว
โอ้ผมลืมไปผมก็จะบอกรายละเอียดให้ลุงเนาะบัดเดี๋ยวนี้ผมก็ จะเอาหม้อขางแล้วก็น้ำมันฮื้อไปอยู่ประมาณใส่ถังสองร้อยลิตรไปฮื้อนะครับ ผมจะทำการทอดลุงชัยนะครับทอดลุงชัยจะเอาโชว์นะครับว่าประสิทธิภาพของน้ำมันองุ่นเนี่ยครับ อาจจะใจดีมากใดจะให้ ชาวบ้านหรือว่าให้ คนทั่วประเทศได้ชมในการใช้วิธี ในการใช้น้ำมันนะครับในการทอดลุงชัยนะครับผมขอทอดลุงชัยกันแล้วกันเนาะ
ห้ามมันเนี่ย ทิ้งยังไม่ยากคนเดียว
อ้าว
ห้ามมันเนี่ย
ก็ผมจ้างถึงหมื่นสองก่อนนะ
โอ้ ห้ามมันเนี่ยหมื่นสองหมื่นสาม กี่หมื่นกูจ้างห้ามมันเนี่ย
โอ้ลุงชัยการงานมาเดียวมันซ้อยากเนอะ
โอ้ ตายจังฮะห้ามมันเนี่ย
โอ้ลุงชัยอู้อย่างบัดสุภาพสักหน่อยอะครับ
โอ้
ต้องอู้สุภาพด้วยกะ
โอ้มาสู้ภาพห้ามมันเนี่ย
อ้าวเหตุผลอย่างลุงชัยถึงไหมเนี่ย
ก็ห้ามเหตุผลฮะก็ว่าห้ามมันเนี่ย
โอ้ลุงชัยไปว่าอันว่าอีเนอะลุงชัยจะตายวันตายพรุ่งก็บ่หู
โอ้
สตางค์ถึงหมื่นสองก่อน
เออ
เป็นผมนี่นะอู้ซื่อๆนะ ผมฮับละถ้ามีคนมาจ้างผม
ห้ามมันเนี่ย
ลุงชัยโอกาสดีๆมันบะหมี่แหมแล้วนะครับ
เออจ้างมัน ห้ามมันเนี่ย
ลุงชัยเอาหมื่นสองห้าร้อยบ่เอาหมื่นหมื่นสองห้าร้อยเอา
มาเอา มาเอา
ผมจะแถมเพิ่มห้าร้อย
มาเอา
ทอด
ห้าหมื่นเขาตึงมาเอา
ลงไปทอดกำเดียวนะกะลุงชัย
ห้าหมาเนี่ย
ไปยากอย่าง
ห้ามันเนี่ย
ขอสักเวลาสักสิบนาทีลุงชัยก็เปิ้นจะตั้งน้ำมันให้มันฮ้อนๆเดือดเดือดลุงชัยก็บุญลงไปกำเดียวลุงชัยทอดที่เปิ้นพอมาได้เปิ้นจะทาย
ก็คิงยังมันเนี่ย
เปิ้นจะทายหูปมัน
คิงยังมันเนี่ย
ลุงชัยมาถามย้อนผมได้อย่างใดผมจ้างลุงชัยเนอะ
ก็คิงยังครับ งานอ่ะคิงยังมันเนี่ย
อ้าวก็ผมประสานงานตั้งผู้จัดการเสมเลย
โอ้ ผู้จัดการควายนะก็ ไปติดต่อบอกมันบอกว่าหานี้เหมือนเนี้ย ไปเลย
เลือกงานเนาะลุงชัยเนาะ
เออ
โอเคอันก็มาเป็นอย่างถ้ากึดใจอย่างใดก็โทรมาหาผมเนอะถ้ากึดใจว่าจะยากนะ
เออ เออ
เออขอบคุณเนอะขอบคุณเนอะ
อ่า
ไปลืมเนอะถ้าตายก็บอกผมกำถ้าลุงชัยตายก็บอกผมกำผมจะหอมล่องนะถ้าลุง
เออ ไม่ทิ้งตายหรอก็บอกห้ากรรมให้ช่วยประสาท
ถ้า โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปก่อน
ครับ